เมื่อวานนี้นะคะสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด ค่ะจัดพิธีทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์จำนวน สิบสอง รูป ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ช่างภาพและก็ผู้สื่อข่าวของสถานีนะคะที่ได้เข้าร่วมอุปสมบทหมู่ตั้งแต่วันที่
ครับ
หนึ่ง ธันวาคมที่ผ่านมาณ วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเป็นโอกาสพิเศษที่ช่อง เจ็ด สีครบรอบเปิดสถานีโทรทัศน์เป็นปีที่ สี่สิบหก เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ครับเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่องค์กรเจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้บริหารนะครับโดยมีนายศรัณย์ วิรุตมวงศ์กรรมการผู้จัดการสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดเป็นประธานร่วมกับคุณสมเกียรติเจริญภิญโญยิ่งนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและรักษาการผู้จัดการฝ่ายข่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรมและถวายภัตตาหารเพลนะครับเหล่าพนักงานได้ร่วมอมุโนอนุโมทนาบุญนะครับและรับพรจากพระสงฆ์ที่เป็นเพื่อนพนักงานในช่องเจ็ดสีด้วยครับ นี่เป็นพระน้องนัทนะฮะ
ค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
พยายามจะหาดูพระเจษฎาอุปนิอยู่นะฮะ